เจ้าชายแฮร์รี่คงจะมีความยากลำบากอย่างมากในการรักษาความสัมพันธ์กับพ่อของเขา ดังที่ทอมควินระบุไว้ในคอลัมน์กระจกเมื่อวันอังคารที่วันที่ 11 มิถุนายนนี้มีสิ่งหนึ่งที่เขาเกลียดมากเป็นพิเศษ ความสัมพันธ์ระหว่างซัสเซกและวินเซอร์ตึงเครียดมากตั้งแต่ปี 2020 เจ้าชายแฮร์รี่และภรรยาของเขาตัดสินใจย้ายออกจากราชวงศ์สร้างความประหลาดใจให้กับทุกคน พวกเขาทิ้งกระเป๋าเดินทางไว้ในแคลิฟอร์เนีย และดูเหมือนว่าพวกเขากำลังประสบกับความรักที่สมบูรณ์แบบ อย่างไรก็ตามดยุคแห่งซัสเซกได้ระบุหลายครั้งถึงความตั้งใจที่จะสานสัมพันธ์กับคนที่เขารักอีกครั้ง ในเสากระจกวันอังคารที่วันที่ 11 มิถุนายนนี้ ทอมควีนให้ความมั่นใจในเรื่องนี้ เขานึกถึงครั้งแรกว่าความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าชายแฮร์รี่กับกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ไม่ดีเสมอไป วันพ่อและวันเกิดของชาร์ลส์ที่ 3 ถือเป็นนรกสำหรับเจ้าชายแฮร์รี่ ผู้เชี่ยวชาญเริ่มตามคำพูดของเขาดยุคแห่งซัสเซกตระหนักดีว่าเขาจะเป็นศูนย์กลางของความสนใจใน2 วันนี้ คนทั้งโลกจะสงสัยว่าเขาโตพอที่จะติดต่อกับพ่อและส่งข้อความดีๆให้เขาหรือเปล่า ทอมควินกล่าวต่อ ตามคำกล่าวของผู้เชี่ยวชาญสามีของเมแกนมาร์เคิลจะมีปัญหามากมายกับทัศนคติของกษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ในระหว่างข้อพิพาทในครอบครัว พระราชาเข้าข้างเจ้าชายวิลเลียม ทอมควินคร่ำครวญ เจ้าชายแฮร์รี่กับวินเซอร์ ความสัมพันธ์ที่แก้ไขไม่ได้ ความตึงเครียดระหว่างวินเซอร์และซัสเซกเริ่มขึ้นหลังจากการจากไปของราชวงศ์ การประกาศซึ่งมีผลกระทบจากระเบิด และต่อมาทั้งคู่ได้สร้างความมั่นใจอย่างไม่คาดคิดเกี่ยวกับวินเซอร์ เมแกนมาร์เคิลพูดถึงการเหยียดเชื้อชาติ แต่ยังพูดถึงความปรารถนาฆ่าตัวตายซึ่งถูกมองข้ามอีกด้วย ในส่วนของเขาเจ้าชายแฮร์รี่เป็นผู้ให้การสนับสนุนภรรยาของเขาอย่างแท้จริง โดยยืนยันคำพูดของเธออย่างเต็มใจ มากพอที่จะเพิ่มความตึงเครียดที่มีอยู่แล้ว นอกจากนี้นับตั้งแต่พระองค์เสด็จออกจากราชวงศ์ เจ้าชายแฮร์รี่เสด็จเยือนสหราชอาณาจักรเพียงบางโอกาสเท่านั้น เจ้าชายแฮร์รี่จะพยายามหลายครั้งเพื่อเชื่อมโยงกับคนที่เขารักอีกครั้ง ตามข้อมูลจากทอมควินดยุคแห่งซัสเซกต้องการโทรหาพ่อในวันพ่อ อย่างไรก็ตามการโทรนี้อาจไม่เกิดขึ้น แฮร์รี่พยายามคุยกับพ่อของเขา แต่คามิลล่าแนะนำว่าสามีของเธออย่าต่อ เขาอธิบายก่อนเสริมว่า เธอกลัวว่าเจ้าชายแฮร์รี่จะพูดอะไรบางอย่างที่อาจทำให้กษัตริย์ชาร์ลส์ที่ 3 ไม่พอใจ การตัดสินใจที่อาจส่งผลกระทบต่อความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกต่อไป พวกเขาจะคืนดีกันได้ไหม เจ้าชายวิลเลียม กษัตริย์ในอนาคตอิจฉาน้องชายของเขา เจ้าชายวิลเลียมจะเป็นคนโปรดของกษัตริย์ไหม ตามข้อมูลจากทอมควินดูเหมือนว่ากษัตริย์จะทรงเข้าข้างพระราชโอรสองค์โตในช่วงที่เกิดความขัดแย้งในครอบครัว อย่างไรก็ตามนี่ไม่ใช่กรณีของชาวอังกฤษ เนื่องจากเจ้าชายแฮร์รี่เป็นศูนย์กลางของความสนใจมาเป็นเวลานาน อย่างหลังยังคงอยู่แม้ว่าจะมีเหตุผลที่แตกต่างกันมากก็ตาม เมื่อไม่กี่วันก่อนทอมควินแจ้งให้ทราบว่าเจ้าชายแห่งเวลส์ดูเหมือนจะรู้สึกว่าเขากำลังนั่งเบาะหลัง มันเกือบจะเหมือนกับว่าเจ้าชายแฮร์รี่กำลังใช้อิสรภาพของเขา สถานะคนนอกรีตของเขาเพื่อเป็นช่องทางในการเป็นราชวงศ์ที่สำคัญมากกว่าที่เขาเคยเป็นเมื่อเขาเป็นเพียงผู้ยืนหยัดผู้เชี่ยวชาญให้ความไว้วางใจ นับตั้งแต่ออกจากราชวงศ์ซัสเซกมีโครงการส่วนตัวและการปรากฏตัวต่อหน้าสาธารณะมากมาย ห่างไกลจากระเบียบการเมแกนมาร์เคิลและเจ้าชายแฮร์รี่เป็นอิสระ ทัศนคติที่พวกวินเซอร์สังเกตเห็นได้ชัดเจน และโดยเฉพาะเจ้าชายวิลเลียม พวกเขาตระหนักว่าพวกเขาไม่จำเป็นต้องได้รับอนุญาตจากราชวงศ์เพื่อจัดทริปต่างประเทศให้ประสบความสำเร็จโดยที่พวกเขาประพฤติตัวเหมือนมนุษย์จริงๆ ทอมควินสรุปอิสรภาพที่สามีของเคทมิดเดิลตันดูเหมือนจะอิจฉา